กับ supermoto คันนี้อะค่ะคล่องตัวมากขี่ง่ายมุดง่ายแบบซอกแซกได้หมดเลยแล้วก็ความสูงของรถนะคะด้วยความที่หน่อยสูง159นะคะเท้าเนี่ยสองข้างหน่อยเนี่ยเต็มพื้นเท้าถึงพื้นเนี่ยมันจะทำให้เรามุดง่ายเพราะว่าเรามั่นใจขึ้นนะคะ แล้วสำหรับเบรกด้วยความที่มันเป็น ABS แล้วหน่อยก็ได้ทดลองแล้วด้วยฝนตกหนักมาก รถได้ใช้ ABS ค่ะเบรกหน้าปุ๊บจะปุ๊บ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 เลยค่ะช่วยได้เยอะมาก เหมาะกับในเมืองมากเลยสมกับที่เป็น supermoto จริงๆค่ะขี่ในเมืองนะคะรถติดๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอ่ะคือแบบมันอยู่ในเมืองได้สบายหน่อยว่าค่ะคือสายตาทุกคู่หรือทุกไฟแดงอย่างเงี้ยคือทุกคนก็จะมองแบบเฮ้ยรถอะไรอ่ะเฮ้ยทรงมันสวยแบบคือมีการซุบซิบซุบซิบกันตลอดเวลาละค่ะที่เราจอดทุกไฟแดงอะค่ะ
สำหรับความประทับใจนะครับมันอยู่ตรงที่เจ้าตัว S เนี่ยมันอยู่ในรูปทรงของรถวิบากหรือว่ารถ Enduro แต่ ลดระยะตัวรถลงมาให้เราสามารถใช้ในเมืองได้แบบว่าสบายมากยิ่งขึ้นเท้าทั้งสองข้างในส่วนสูง 168 เซนติเมตรของผมเนี่ยสามารถวางได้แบบสบายๆแล้วก็เวลาช่วงที่รถติดนะครับผมจะอยู่ในท่าของการยืนหรือการนั่งขับขี่ทำได้ดีทั้งสองแบบเลย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครในช่วงที่รถมันติดกันมากๆเนี่ยเราสามารถซิกแซกมุดได้แบบว่าคล่องตัวไม่แพ้กับรถ Family เล็กๆเลยครับผมสนุกเร้าใจสมกับความเป็น KLX จริงๆครับ